หักข้อมือไปเรื่อยๆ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 พอถึง top swing อ่ะมันหักเยอะสุดเท่าที่ร่างกายจะหักได้อ่ะซึ่งจริงๆ sequence นี้ไม่ถูกต้อง top swing อ่ะควรจะหักยังไม่สุดนะแล้วเดี๋ยวลงมานิดนึงอ่ะแถวๆนี้ถึงจะหักสุด หักข้อมืออย่าไปหักสุดข้างบนหักสุดข้างบนปุ๊บลงไม้ก็จะขว้างเลย อ่ะหักไม่ต้องสุด แหลมที่สุดตรงนี้แล้วมันจะเข้ามา release ที่ลูกกอล์ฟแบบมี speed ถ้าหักไปสุดข้างบนมันจะคลายลงมาตรงนี้โดนลูกก็จะ speed น้อยแล้ววิธีการก็คือคุณต้องขึ้นไม้หักข้อมือแค่พอดีขึ้นเสร็จปั๊บ90 องศาตอนลงเนี่ยมันถึงจะแหลมกว่าปกติได้นิดนึงแรงเหวี่ยงตอนเรากระชากมันลงมาถ้าเรารู้สึกที่มือนะกระชากแปลว่าถูกนะ ถ้ากระชากตัวแปลว่าผิด ข้อมือมันจะถูกหักแหลมมากขึ้นเองและแหลมแบบนี้ใครๆก็อยากได้เขาเรียกว่าแลกข้อมือ delay hit อะไรที่หลายๆคนทำอ่ะเนี่ย speed มันก็จะง่ายขึ้นแบบนี้ สะบัดตี มีตีกลองแล้วกันตีกลอง บางทีขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็หักอย่างเงี้ยนี่คือถูกเลยขึ้นอย่างเงี้ยแล้วหักอย่างเงี้ยนี่คือท่าตีธรรมชาติจะได้ความหลวมของข้อมือพอเราเจอความหลวมก็จะเจอคำว่า release เจอ release ปุ๊บอยู่ดีๆปูนก็จะรู้สึกเฮ้ยทำไมมันตีแม่นลูกมากขึ้นตลอดเลยขึ้นมาไม่ต้องหักเยอะแล้วค่อยมาสะบัดแล้วค่อยตีตรงเนี้ย สวยเลย ง่ายเลย อ่าฮะ นี่สวยเลยข้อมือเรียบ release ที่ลูกกอล์ฟ แม่นลูกตลอดเลยฮะ <laughs> สุดยอด